วันนี้มาดูวัวครับ มาดูวัวครับ น้องใบหยกครับ นี่น้องใบหยก ได้ 7 เดือนแล้วครับ 5-6 เดือนแล้วครับ อันนี้แม่ครับ กิ่งแก้ว อันนี้กิ่งแก้วครับ วันนี้เอากิ่งทอง แม่ชื่อกิ่งทอง อันนี้ใบหยกครับ ใบหยก กิ่งทองใบหยก ใบหยก ตัวเมียครับ ตัวเมียสองตัว อันนี้ผสมพันธุ์ไอ้บราห์มันครับ บราห์มัน ผสมบราห์มัน ตัวแม่ครับ บรรยากาศครับ อยู่สวน นะ มองหน้ามา มองหน้านะ มองหน้าสงสัยนะ นะใบหยกนะ นะ สงสัยอะไร เออ อันนี้ก็เมีย <laughs> อันนี้ก็อยากรู้จักนี่ <laughs> ดม นี่ครับ อยากรู้จักนะ สงสัยนะ ผู้ใดนะ ผู้ใดว่า ผู้ใดว่า ใครวะ เออ มาดมแล้วนะ วัวมันกับบักบุมบุมแยกกันครับ แยกกัน <laughs> นักขี้กระเดียม <laughs> นักขี้กระเดียมเด้ นี่เพื่อนเขา เพื่อนเขา เพื่อนเขาชื่ออะไรเนาะ ชื่อหยังล่ะลูก อันนี้เพื่อนใบหยกครับ ใบหยกเขามาอยู่ใหม่ครับ มาอยู่นำ เขาเลี้ยง เขาเลี้ยงใหม่ครับ คนใหม่ มาอยู่กับเพื่อนเขานี่ นี่หมู่เขาครับนี่ เออ อายกนะ อายกสงสัยอะไร สงสัยอะไร ฮะ สั่นหัว สงสัยอะไร อันนี้แม่เขาครับ บรรยากาศสวน เถียงนา มันก็ป่ายาง ตอนนี้ก็ โอ้ ขนาดใกล้สิค่ำแล้ว ฮ้อนอยู่ครับนี่ อากาศยังฮ้อนอยู่ แดดเปรี้ยงๆ เลย อ่ะ อายกนะ อายกสงสัยอะไร ยก อายกสงสัยอะไร สงสัยอะไรลูก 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 สงสัยอะไร สงสัยอะไรลูก <laughs> หุ่นคนนี่ โอ้โห นี่ มีหมามานำนะ เอา มาเล่นนำอีกแล้วหมา โอเคครับผม โอเคครับ